ETH สูญเงิน 9.6 ล้านบาทหลังโดนแฮ็ก สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ฮะ ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม วันนี้มีข่าวไม่ค่อยดีครับ เกี่ยวเรื่องของ Ethereum Proof of Work นะฮะที่มีการโดนแฮ็กไปนะกับหัวข้อข่าวนี้ครับ Ethereum Proof of Work ครับสูญเงินกว่า 9.6 ล้านบาทหลังประสบกับปัญหาถูกแฮ็ก Smart Contract ครั้งแรกนะครับ ก็ ถือเป็นข่าวไม่ค่อยดีฮะถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการแฮ็กเนี่ยในวงการ Cryptocurrency นะครับ ETH ครับหรือว่า Ethereum นะ POW นะฮะ Fork นะครับได้เริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงเริ่มต้นการอัปเกรด The Merge อย่างไรก็ตามครับหนึ่งใน Smart Contract ของเครือข่ายได้ประสบปัญหาการ ถูกแฮ็กครั้งแรกครับ ซึ่งส่งผลให้ราคาได้ตกต่ำอย่างรุนแรงเลยนะครับ ETH POW นะฮะซึ่งเป็นEthereum Fork ครับที่ยังคงใช้งานกลไกฉันทามติแบบ Proof of Work ครับได้ถูกแฮ็ก Smart Contract ครั้งแรกครับตั้งแต่การอัปเกรด The Merge สิ้นสุดลงเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วครับ BlockSec ครับบริษัทด้านความปลอดภัยของ Blockchain ครับได้แจ้งเตือนผู้ใช้ครั้งแรกครับถึงสิ่งที่เรียกว่า Replay Attack ครับผม ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฮะซึ่งใช้ประโยชน์จากธุรกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายบนบล็อกเชน Ethereum ครับ แบบ Proof of Stake ครับควบคู่ไปกับ Gnosis Application DeFi แล้วก็ส่วนขยาย Omni Bridge นะครับ การโจมตีซ้ำครับ Replay Attack ครับและการใช้ประโยชน์สามารถเกิดขึ้นได้ครับเมื่อ Wrap Ethereum นะฮะ หรือว่าแล้วก็ ETHW นะครับถือเป็นสินทรัพย์เดียวกันครับแม้ว่าในทางเทคนิคแล้วจะมีอยู่บนบล็อกเชนที่แยกจากกันโดยสิ้นเชิงก็ตามนะครับ Ethereum ครับได้เปลี่ยนรูปแบบกลไกฉันทามติจาก Proof of Work ไปสู่ Proof of Stake ครับด้วยการ Hard Fork ครับเมื่อช่วงวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับโดยผู้ขุดคริปโตเนี่ยได้ถูกทิ้งอย่างเป็นทางการเพื่อ สนับสนุน Validator ครับในเครือข่ายเพื่อสิทธิ์ในการประมวลผลธุรกรรมแทนนะครับ BlockSec ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าการโจมตีครั้งนี้ครับไม่ใช่การใช้ประโยชน์จาก Replay Attack ครับในระดับเชนแต่เกิดจากช่องโหว่ของ Smart Contract ครับซึ่งหมายความว่าทั้งเครือข่าย Gnosis หรือ Ethereum ครับแล้วก็ ETHW นะไม่ถูกแฮ็กครับในทางกลับกันครับ สัญญาอัจฉริยะของ OmniBridge บน POW Fork ครับกลับจ่ายเงินออกไปอย่างไม่ถูกต้องครับอย่างแรกครับแฮกเกอร์ได้โอน 200 WETH ครับซึ่งขณะนั้นมีมูลค่าถึง 260,000 ดอลลาร์ครับผ่านโปรโตคอล OmniBridge ครับของ Ethereum Blockchain ไปยังเครือข่าย Gnosis ครับก่อนที่แฮกเกอร์จะ Replay Attack โดยการเล่นซ้ำข้อความธุรกรรมเดียวกันบน Ethereum Proof of Work Fork นะครับเพื่อรับ 200 ETHW จาก Smart Contract ของ OmniBridge ครับ ตลาด ETHW ครับมีมูลค่าลดลงทันทีประมาณ 40% ครับหลังจากมีข่าวแฮกเกอร์หลุดออกสู่สาธารณะจาก 8 ดอลลาร์เหลือเพียง 5 ดอลลาร์เท่านั้นนะฮะทั้งนี้ไม่ชัดเจนว่าแฮกเกอร์เนี่ยได้ขาย 200 ETHW ที่ถูกขโมยไปหรือยังฮะซึ่งหากแฮกเกอร์ยังไม่ขายตอนนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเพียง 1,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับการโจมตีนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจาก OmniBridge บนเครือข่าย Proof of Work ครับยังคงยอมรับธุรกรรมที่อ้างอิงถึง Chain ID ของบล็อกเชน Ethereum ครับซึ่งเป็นตัวแปรที่ทำหน้าที่เป็นตัวระบุเฉพาะสำหรับเครือข่ายบล็อกเชนต่างๆครับโดย Proof of Work Fork เนี่ยใช้ Chain ID ที่แตกต่างกันนะเพื่อช่วยแยกการดำเนินการระหว่าง 2 เครือข่ายครับ ทั้งนี้ครับมาติน คอปเปอร์แมนครับผู้ร่วมก่อตั้ง Gnosis ทวิตในภายหลังว่าทั้ง Gnosis แล้วก็ Ethereum นั้นเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบครับผม ช่องโหว่ด้านความปลอดภัยนี้จะถูกส่งต่อไปยังทีมกำกับดูแลที่ดูแล OmniBridge ครับพร้อมเตือนว่าเหตุการณ์ที่คล้ายกันอาจเกิดขึ้นในเครือข่าย ETHW อีกเป็นครั้งที่ 2 ครับ อย่างไรก็ตามครับ ETHW Core ของ ETHW ครับยืนยันเมื่อช่วงวันอาทิตย์นะครับว่าการโจมตีเกี่ยวข้องกับช่องโหว่ของ Smart Contract ครับแล้วก็ได้แจ้ง OmniBridge นะฮะทุกวิถีทางเพื่อแจ้งให้ทราบถึงความเสี่ยงแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับนะครับ ปัญหาของการถูกแฮ็กนะฮะในระบบ ของ Ethereum นะฮะแล้วก็เหรียญอื่นๆยังคงมีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ หลายๆครั้งที่เราพูดถึงเรื่องของบล็อกเชนนะที่ ไม่สามารถแฮ็กได้หรือแฮ็กได้ยากนั้นเนี่ยมันยังคง มีความเป็นจริงอยู่นะฮะและหลายคนยังเชื่อมั่นโดยเฉพาะในเรื่องของ บิตคอยน์แต่ว่าพอมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของระบบหลังบ้านต่างๆหรือว่าการโยกย้ายนะจาก Proof of Work มาเป็น Proof of Stake หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แฮกเกอร์ก็เก่งเสมอนะหาช่องว่างนะฮะที่จะสามารถทำการแฮกได้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อย่างว่าฮะมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านมันเป็นช่วงของการพัฒนาไปสู่ยุคใหม่ของโลกดิจิทัลฮะย่อมมีช่องโหว่ฮะให้มิจฉาชีพหรือว่าคนที่เขาอาจจะมาแฮกเพื่อให้ค้นพบช่องโหว่อะไรก็ตามเนี่ยพยายามที่จะนะฮะทำนะเพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรยังไงของระบบนะฮะหรือถ้าเกิดเป็นมิจฉาชีพเลยก็อาจจะมองว่านี่คือช่องโหว่ที่โง่มากๆทำให้เขาได้เงินไปง่ายๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคือ เราทุกคนก็ถ้าเราจะใช้เทคโนโลยีนะควรจะระมัดระวังนะฮะสินทรัพย์ของตัวเองให้ดีนะครับเราจะใช้บริการแพลตฟอร์มไหนหรือว่าจะ ซื้อขายเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยยังไงก็ ระวังไว้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเอาจริงๆพอมีข่าวพวกนี้ออกมาเยอะๆเนี่ย มันเหมือน กลุ่ม ผู้บุกเบิกในรุ่นแรกอย่างพวกเราเนี่ยนะกำลังเอาเงินไปเททิ้ง <laughs> อยู่ใน ระบบเครือข่าย อินเทอร์เน็ตนะในระบบ การเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ยเหมือนเอาไปละลายทิ้งนะฮะเอาไปลงทุนแล้วก็นะเหรียญบางเหรียญก็นะ rug pull ไปเสียมูลค่าไปถูกแฮ็กไปหรืออะไรก็ตามฮะ มันก็เป็นข่าวลบที่ทำให้หลายๆคนไม่กล้าเข้ามาในวงการนี้ได้เช่นกันนะครับเอาจริงๆนะแต่ว่าผมเชื่อว่าวันหนึ่งครับเมื่อระบบต่างๆมันแข็งแกร่งขึ้นมันเสถียรขึ้นมันเข้าที่มากขึ้นนะความปลอดภัยทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วมันก็จะพร้อมครับที่จะรับทุกคนเข้ามาสู่โลกดิจิทัลครับสู่การใช้เงินดิจิทัลหรือว่าการเข้าสู่บล็อกเชน การใช้งาน Metaverse ต่างๆนะครับยังไงก็คงต้องใช้เวลาเนาะนะมันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว จนแบบว่าเรา เขาเรียกอะไรล่ะเปลี่ยนแบบทันทีทันใดนะฮะทุกอย่างต้องใช้เวลาเสมออาจจะ3ปี5ปีหรือ10ปีก็มีใครตอบได้นะครับ ก็จับตาดูกันต่อไปครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะ support ช่องนี้ได้อย่างเป็นทางการครับแค่กดปุ่มจอยครับเป็น member เปย์รายเดือนเลือกเลยว่าจะเปย์แบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan นะครับผมอยากโอนเป็นเงินบาทก็ได้เลยที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับหรือสามารถโอนเป็น USDT กับ BUSD ก็ได้ครับแค่คุณเลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ครับแล้วก็โอนได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับกด1ครั้งเท่านั้นฮะใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ